สวัสดีครับ วิธีการใช้งาน Closed System เวอร์ชัน4 นะครับ จริงๆเนี่ย มีอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วเรียบง่ายมาก นะครับ สามารถอ่านดู แล้วลองตั้งค่าได้เลย แต่สำหรับคนที่ ต้องการความเรียบง่ายนะครับ ผมจะอธิบายให้ว่าตั้งกี่บรรทัด นะครับ สินค้าที่จะเทรดเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเป็นน้ำมัน เหตุผลคือน้ำมันมันเซ็ตง่าย นะครับ ใช้ค่านี้เลยก็ได้ ส่วนใครจะใช้เป็นทองคำ คุณต้องไปตั้งค่าโซนให้ดีนะครับ ตรงนี้หรือถ้าจะ sell คุณต้องไปกำหนดตรงนี้นะครับ max สุดของการ sell ด้วย เช่น มองไว้ที่ราคาสูงสุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค สมมุติว่าผมจะเล่นน้ำมันนะครับ สิ่งที่ผมต้องกรอกคือ ตัวนี้เลยครับ1ออเดอร์เนี่ย เราจะเล่น กี่เหรียญดี นะครับ ความหมายคืออะไร สมมุติเรามีเงินทุนอยู่ 1,000 เหรียญใช่ไหมครับ เราบอกว่าเราอยากจะเล่น 50 เหรียญต่อ 1 ออเดอร์ แปลว่าเราเล่นได้ 20 ไม้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ลองเอา 1,000 หาร 50 ดู นะครับ คุณจะได้จำนวนไม้ จำนวนไม้เนี่ยเรามากรอกตรงนี้ มันถามเลยว่าจะเทรดกี่ไม้นะครับ เรากรอกไปเลยว่า 20 เรามีเงินทุน 1,000 ใช่ไหมครับ เรา จะเล่นไม้ละ 50 เหรียญ เราก็มากรอกเนี่ยครับ จาก 850 เป็นแค่ 50 เหรียญ นะครับ 50 คูณ 20 ก็คือ 1,000 ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ 78 คุณจะเล่นที่โซนเท่าไหร่ก็ประกอบได้นะครับตรงนี้ ถ้ามองว่าจะเริ่มเล่นตั้งแต่ 85 ตรงนี้ นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ 85 หรือ 80 ที่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ 80 ยกตัวอย่างผมจะลองใส่ 80 แล้วผมมากดสตาร์ทเลยนะ ปุ๊บ ระบบก็จะสร้างโซนมาให้นะครับ ปุ๊บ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 ว่าโอเคโซนในการเทรดเนี่ย จากตรงนี้เทรดมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะ ถามว่าเป็นโซนที่ดีไหม ผมมองว่าถ้ามองเผื่ออนาคตเป็นโซนที่ดีครับ แต่ถ้ามอง แบบว่าในการใช้ประโยชน์ ผมมองว่าไอการเทรด 20 ไม้ เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ โซนตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ดูกรอบ ให้ชัดเจน นะครับ อาจจะแทนที่จะไปเทรดด้านล่าง เอาไปเทรดด้านบนดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ระบบจะคำนวณให้เลยนะครับ ว่าใช้เงินทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับ หรือ 100,000 เซน ถ้า ถ้าราคาสินค้าไม่ลงมาถึงศูนย์พอร์ตเพื่อนๆไม่มีทางแตกครับ อ๋ออย่าลืมกดตรงนี้ให้เป็น สีฟ้าด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เทรดต้องเป็นหน้ายิ้มด้วยนะทำให้เป็นหน้ายิ้มด้วยนะครับ ซึ่งที่มันไม่เป็นหน้ายิ้มเพราะผมยังไม่กด auto trade ตรงนี้ หรือถ้ากดแล้วมันจะไม่เป็นหน้ายิ้มกด F7 ขึ้นมา แล้วก็มาตรง common ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ allow DLL ตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊กถูก2ที่ นะครับ แล้วกดโอเค มันก็จะเริ่มเทรดเลย เริ่มเปิดออเดอร์ให้แล้ว นะครับ ตรงนี้อย่าลืมให้เป็นสีฟ้านะครับ เนี่ยเห็นไหมผมได้ออเดอร์แล้ว นะครับ มันก็จะบอกว่าเทรดกี่ไม้ แล้วก็ ยังไงอะไรยังไง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยมันเลยครับ ที่เหลือก็ถ้าเราวางแผนมาแล้วก็ปล่อย นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ Close System นี่เป็นอะไรที่เรียบง่ายและทรงพลังมากนะครับ ลองดูนะครับ ติดตรงไหนก็ถามมาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ